ก็นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวแปรสุ่มนะครับ ตัวแปรสุ่มคืออะไร ตัวแปรสุ่มก็คือตัวแปร ที่เอาไว้แทน ปริมาณสิ่งของนะครับ ที่เราสนใจ ในการทดลองสุ่ม จากถ้าเราเรียนเรื่องความน่าจะเป็นมาแล้วนะครับ สูตรก็คือความน่าจะเป็นก็คือ PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS ซึ่งเราก็จะได้ว่า E ตรง PE นั้นเราก็ต้องบอกเป็นเงื่อนไข E ตรงนี้คือ event เนาะเราต้องบอกเงื่อนไขที่อยู่ข้างในนั้น ว่าเป็นความน่าจะเป็นที่เกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือว่าเราใช้สัญลักษณ์นะครับ โดยมากเราจะนิยมใช้สัญลักษณ์เป็นตัว x ใหญ่นะครับ ก็คือนิยมใช้ตัวอักษร x ใหญ่แทนตัวแปรสุ่มนั่นเอง เช่นให้ x ใหญ่นะครับ เป็นตัวแปรสุ่มแทนหน้าของลูกเต๋าที่ทอยได้ ก็จะได้ว่าอะไรให้ x ใหญ่แทนหน้าของลูกเต๋าที่ทอยได้ วิธีการเขียนก็คือเขียนเป็น p วงเล็บ x ใหญ่เท่ากับหน้าลูกเต๋าที่ทอยได้ เช่น p x ใหญ่เท่ากับ 3 อันนี้หมายถึงความน่าจะเป็นที่สุ่ม เพราะมันเป็นตัวแปรสุ่มไง สุ่มได้หน้าลูกเต๋าเป็น 3 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทดลองสุ่ม อีกอันนึงยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ถ้าเป็น p วงเล็บ x ใหญ่น้อยกว่า 3 อันนี้ก็คือเป็นความน่าจะเป็นที่สุ่มได้หน้าลูกเต๋าน้อยกว่า 3 มันเอง ประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับ p ของ x เท่ากับ3อ่ะ อีความน่าจะเป็นที่สุ่มได้หน้าลูกเต๋าเป็นเลข3อ่ะ ก็คือลูกเต๋ามันมี6หน้าใช่ไหม แปลว่าสุ่มได้เลข3มันก็คือมีกรณีเดียวจาก6กรณี ก็แปลว่า p ของ x เท่ากับ3อ่ะจะมีค่าเท่ากับ1/6นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็น px น้อยกว่า3อันเนี้ยก็จะแบ่งออกเป็น2กรณี ก็คือ x เท่ากับ1กับ x เท่ากับ2ก็จะมี2กรณีจากทั้งหมด6กรณี เพราะว่าลูกเต๋ามี6หน้า ก็ได้ว่า p ของ x น้อยกว่า3แต่เท่ากับ2/6นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งตัวแปรสุ่มจริงๆแล้วอะครับ ตัวแปรสุ่มจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1ก็คือตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็คือเป็นตัวแปรสุ่มที่สามารถบอกจำนวนเป็นทศนิยมได้ เช่น น้ำหนักส่วนสูง น้ำหนักส่วนสูง อุณหภูมิเป็นต้น ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่องก็เป็นการบอกตัวเลขที่เป็นแบบว่าจำนวนเต็มอ่ะ บอกเป็นทศนิยมไม่ได้อะครับ ก็คือบอกค่าเป็นจำนวนเต็มเท่านั้น เช่น หน้าลูกเต๋า หรือสุ่มสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่อ่ะ มันก็คือมีเลข6หลักใช่ไหม แต่มันก็ไม่มีทศนิยมเป็นต้น อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวแปรสุ่มนั่นเองนะครับ